พวกแกประเมินค่าหัวข้าแค่ ยี่สิบ ทาเลนต์งั้นหรือ นี่พวกแกไม่รู้สินะว่าจับใครมา ไปบอกหัวหน้าแก คนอย่างข้าอย่างต่ำต้อง ห้าสิบ ทาเลนต์ ประโยคนี้ไม่ใช่บทสนทนาในหนังฮอลลีวูด แต่มันคือคำพูดของเชลยหนุ่มคนหนึ่งที่ตะโกนใส่หน้าโจรสลัดที่โหดเหี้ยมที่สุดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แทนที่จะร้องขอชีวิต เขากลับขึ้นราคาค่าตัวตัวเองให้แพงขึ้นกว่าเดิมเกินเท่าตัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานที่ชื่อว่าไกอัส จูเลียส ซีซาร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุนซือ พื้นที่ที่ไม่ได้มีไว้เล่าประวัติศาสตร์ให้คนหลับ แต่เราจะมาชำแหละกลยุทธ์ของผู้ชนะ เพื่อให้คุณนำไปใช้ในสงครามชีวิตจริง วันนี้เราจะวางตำราพิชัยสงครามลงก่อน แล้วมาหยิบงบดุลบัญชีและแผนการสร้างแบรนด์มาคุยกัน เพราะเรากำลังจะพูดถึงชายผู้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลก ไม่ใช่เริ่มจากความเก่งกาจทางการทหาร แต่เริ่มจากการเป็นหนี้และวาทศิลป์ คุณอาจจะรู้จักซีซ่าในฐานะแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ แต่ก่อนที่เขาจะเป็นจักรพรรดิไร้มงกุฎ เขาคือหนุ่มเจ้าสำราญ เป็นเพลย์บอยตัวพ่อแห่งกรุงโรมที่ไม่มีกองทัพ ไม่มีอำนาจ และที่สำคัญ ถังแตก ให้คุณจินตนาการภาพกรุงโรมในยุคนั้น สภาเซเนตเปรียบเสมือนบอร์ดบริหารของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ใกล้ล้มละลาย เต็มไปด้วยเสือ สิงห์ กระทิง แรด ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ต่างแย่งชิงอำนาจ มีการคอร์รัปชัน การลอบสังหาร ในบอร์ดบริหารที่เดือดพล่านนี้ จูเลียส ซีซาร์ในวัยหนุ่ม ไม่ใช่เด็กเรียนดีหรือทหารกล้า เขาคือเด็กแนวที่แต่งตัวจัด ใส่ชุดคลุมยาวรุ่มร่ามคาดเข็มขัดหลวมๆ เดินกรีดกลายไปมาในฟอรัม ผู้ใหญ่ในสภามองเขาเป็นแค่ลูกหลานขุนนางตกอับที่ไร้น้ำยา แต่ภายใต้เสื้อคลุมที่รุ่มร่ามนั้น ซีซ่าซ่อนคมดาบทางความคิดที่น่ากลัวที่สุดเอาไว้ เขาเข้าใจกฎข้อหนึ่งที่นักการเมืองรุ่นเก่ามองข้าม นั่นคือ perception is reality ภาพลักษณ์คือความจริง ถ้าคุณทำให้คนเชื่อว่าคุณยิ่งใหญ่ คุณก็จะยิ่งใหญ่ และบทเรียนแรกของการสร้างภาพลักษณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในสภาอันทรงเกียรติ แต่มันเกิดขึ้นกลางทะเล บนเรือของโจรเรียกค่าไถ่ เหตุการณ์ที่จะพิสูจน์ว่าบางครั้งความบ้าบิ่นกับอัจฉริยะ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อซีซ่าเดินทางข้ามทะเลอีเจียน และโชคร้าย หรืออาจจะเป็นโชคชะตา ที่ทำให้เขาถูกกลุ่มโจรสลัดซิลิเชียนจับตัวไป โจรสลัดพวกนี้ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยม ไม่ต่างอะไรกับกลุ่มก่อการร้ายที่จับนักธุรกิจเรียกค่าไถ่ในยุคปัจจุบัน ตามปกติเชลยที่ถูกจับจะต้องหวาดกลัว ร้องขอชีวิต หรือพยายามทำตัวให้ลีบเล็กที่สุดเพื่อความปลอดภัย แต่ซีซ่ากลับทำตรงกันข้าม เมื่อหัวหน้าโจรสลัดประเมินค่าหัวของเขาและบอกว่า ข้าจะเรียกค่าไถ่เจ้า ยี่สิบ ทาเลนต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินมหาศาลแล้วในยุคนั้น แทนที่ซีซ่าจะดีใจที่ราคาไม่แพง เขากลับหัวเราะลั่นใส่หน้าโจร แล้วพูดสวนกลับไปอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้น พวกแกนี่ไม่รู้หรือไงว่าจับใครมา คนอย่างข้าอย่างต่ำต้อง ห้าสิบ ทาเลนต์ คุณลองคิดดูนะครับ นี่มันคือความบ้าบิ่นหรืออัจฉริยะ ในมุมมองของ Business Branding นี่คือการทำ Price Positioning ซีซ่ากำลังบอกโลกและบอกโจรพวกนั้นว่า ฉันไม่ใช่สินค้าเกรด B ฉันคือ Luxury Brand และถ้าแกตั้งราคาฉันต่ำ แกนั่นแหละที่โง่ ตลอดระยะเวลา สามสิบแปด วันที่ถูกจับคุมขัง ซีซ่าไม่ได้ทำตัวเป็นนักโทษ เขาทำตัวเหมือนเจ้านาย เขาเขียนบทกวีแล้วบังคับให้โจรสลัดนั่งฟัง วิจารณ์พวกโจรว่าไร้รสนิยมถ้าฟังไม่รู้เรื่อง หรือแม้กระทั่งตอนจะนอน ถ้าพวกโจรส่งเสียงดัง เขาจะตะโกนสั่งให้เงียบ และเชื่อไหมครับ พวกโจรก็ยอมทำตาม ด้วยความมึนงงระคนทึ่งในบารมีของหนุ่มเจ้าสำราญคนนี้ ซีซ่ามักจะพูดติดตลกกับพวกโจรเสมอว่า ถ้าฉันได้เป็นอิสระเมื่อไหร่ ฉันจะกลับมาจับพวกแกตรึงกางเขนให้หมด พวกโจรสลัดหัวเราะ คิดว่าเป็นมุกตลกของลูกคุณหนูสติเฟื่อง แต่หารู้ไม่ว่านั่นไม่ใช่คำขู่ แต่มันคือพันธสัญญาหรือ commitment ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะเปรียบเทียบกับโจโฉในวัยหนุ่มจากสามก๊ก โจโฉเองก็เคยเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ กะล่อน ชอบเที่ยวเตร่ และเคยใช้วาทศิลป์เอาตัวรอดจากวิกฤตหลายครั้ง ทั้งคู่มีความเหมือนกันคือ ความสามารถในการข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วยจิตวิทยาไม่ใช่ด้วยกำลัง โจโฉมักจะหัวเราะในยามวิกฤตเพื่อเรียกขวัญกำลังใจลูกน้อง ส่วนซีซ่าใช้วิธีการวางอำนาจเพื่อสะกดข่มศัตรู มันคือคาริสมาของผู้นำที่รู้ว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าสถานการณ์ และเมื่อเงินค่าไถ่ ห้าสิบ ทาเลนต์มาถึง ซีซ่าถูกปล่อยตัว เขาไม่ได้หนีกลับบ้านไปซ่อนตัว แต่เขารวบรวมกองกำลังชาวบ้านแถวนั้น เช่าเรือ และกลับไปถล่มรังโจรสลัดทันที เขาจับพวกมันได้ทั้งหมด และสั่งตรึงกางเขนตามที่เคยพูดไว้เป๊ะๆ เหตุการณ์นี้ส่งสัญญาณไปทั่วโรม ว่าเด็กหนุ่มเจ้าสำราญคนนี้พูดคำไหนคำนั้น แบรนด์ของซีซ่าถูกยกระดับทันที จากลูกขุนนางตกอับ กลายเป็นชายผู้เด็ดขาดและอันตราย ถึงตรงนี้ผมอยากถามคุณผู้ฟังหน่อยครับ ถ้าเป็นคุณ คุณกล้าพอไหมที่จะกำหนดราคาค่าตัวของคุณเอง ในวันที่คนอื่นมองไม่เห็นค่า ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่า คุณเคยเจอสถานการณ์ที่ต้องบลัฟเพื่ออัปเกรดตัวเองแบบนี้บ้างไหม แต่เดี๋ยวก่อน เพราะชัยชนะเหนือโจรสลัดเป็นเพียงก้าวแรก ภูเขาลูกต่อไปที่ซีซ่าต้องข้ามไม่ใช่ภูเขาหิน แต่เป็นภูเขาหนี้สินที่สูงเสียดฟ้า เมื่อบารมีเริ่มมา แต่เงินในกระเป๋ายังว่างเปล่า ซีซ่าตัดสินใจเดินเกมที่เสี่ยงที่สุดในชีวิต นั่นคือการก้าวเข้าสู่การเมืองด้วยกลยุทธ์ใช้เงินคนอื่น หรือ โอ พี เอ็ม หรือ Other People's Money ในเส้นทางการเมืองโรมัน การจะไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสูงๆ จำเป็นต้องได้รับความนิยมจากประชาชน และวิธีที่เร็วที่สุดในการซื้อใจคนโรมคือ Bread and Circuses ขนมปังและละครสัตว์ ซีซ่าลงสมัครรับเลือกตั้งเป็น Aedile หน้าที่คือผู้ดูแลความเรียบร้อยและจัดงานมหรสพ ตำแหน่งนี้คือหลุมพรางที่ทำให้นักการเมืองล้มละลายมานักต่อนัก เพราะต้องควักกระเป๋าตัวเองจัดงาน แต่ซีซ่ามองต่าง เขามองว่านี่คือการลงทุนการตลาด เขาจัดงานประลองกลาดิเอเตอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สั่งสัตว์แปลกๆจากแอฟริกามาโชว์ ตกแต่งจัตุรัสด้วยแร่เงินแท้ ทำให้ชาวโรมตื่นตาตื่นใจ และรักเขาแบบถวายหัว แต่เบื้องหลังเสียงเชียร์กึกก้อง คือความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัวของตัวเลขในบัญชี ซีซ่ากู้เงินจากทุกแหล่งเท่าที่จะหาได้ จนตัวเลขหนี้สินพุ่งสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย ทาเลนต์ ลองจินตนาการความรู้สึกนั้นดูนะครับ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา คุณไม่ได้ตื่นมาพร้อมกับความหวัง แต่ตื่นมาพร้อมกับเงาหัวของเจ้าหนี้ที่มายืนรอหน้าประตู เดิมพันครั้งนี้ไม่ใช่แค่ล้มละลาย แต่หมายถึงการถูกเนรเทศ ถูกฆ่า หรือถูกลบชื่อออกจากหน้าประวัติศาสตร์ ซีซ่ากำลังเดินไต่ลวดอยู่บนปากเหว ซ้ายคืออำนาจ ขวาคือความตาย แต่ในความวิกฤตนั้น ซีซ่ากลับค้นพบกลยุทธ์ที่ร้ายกาจที่สุด เขาทำให้สถานะลูกหนี้ของเขาเปลี่ยนไป เขาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นบุคคลที่ too big to fail คนที่เข้ามาเป็นนายทุนใหญ่ให้ซีซ่าคือแครซัส ชายผู้รวยที่สุดในโรม ถามว่าทำไมแครซัสถึงยอมจ่ายหนี้แทนซีซ่าและให้ยืมเพิ่ม ทั้งๆที่รู้ว่าซีซ่าถังแตก คำตอบคือ ถ้าซีซ่าล้ม เงินลงทุนมหาศาลของแครซัสจะสูญสลายไปในพริบตา วินาทีนั้น ซีซ่าไม่ใช่ลูกหนี้ที่ต้องก้มหัวขอความเมตตา แต่เขากลายเป็นหุ้นส่วนที่เจ้าหนี้จำเป็นต้องปกป้อง ต้องอุ้มชู ต้องดันให้เขามีอำนาจมากที่สุด เพื่อที่จะได้ถอนทุนคืน มันเหมือนกับวงการสตาร์ทอัพยุคนี้เลยครับ ซีซ่าคือสตาร์ทอัพที่มี User Growth ความนิยมสูงปรี๊ด แต่ Burn Rate อัตราการเผาเงินมหาศาล แครซัสคือ Venture Capital ที่ยอมอัดฉีดเงินเข้าไป เพราะรู้ว่าถ้าสตาร์ทอัพรายนี้ชนะตลาด ผลตอบแทนมันจะมหาศาลจนประเมินค่าไม่ได้ ซีซ่าใช้หนี้สินเป็นโซ่ตรวนที่ไม่ได้ล่ามขาตัวเอง แต่เอาไปล่ามคอเจ้าหนี้ ให้ต้องเดินไปในทิศทางเดียวกับเขา นี่คือจิตวิทยาขั้นสูงที่เปลี่ยนภาระให้กลายเป็นเกราะป้องกันตัว ผมถามจริงๆครับ ถ้าเป็นคุณ คุณจะกล้าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน สร้างหนี้ระดับที่ถ้าพลาดคือตาย เพื่อแลกกับโอกาสในการเป็นที่หนึ่งไหม หรือคุณมองว่านี่คือความบ้าคลั่งที่เกินรับไหว พิมพ์คำว่ากล้าหรือไม่กล้ามาแลกเปลี่ยนกันหน่อยครับ เพราะเดิมพันครั้งต่อไปของซีซ่า มันบ้าคลั่งยิ่งกว่านี้ จุดพีคของการเดิมพันครั้งนี้คือการลงสมัครชิงตำแหน่ง Pontifex Maximus หรือประมุขแห่งคณะสงฆ์โรมัน ตำแหน่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนา แต่มันคือเกราะป้องกันตัวชั้นยอด มีบ้านพักประจำตำแหน่งกลางเมือง และมีอำนาจชี้เป็นชี้ตายในทางพิธีกรรม เช้าวันเลือกตั้ง บรรยากาศในโรมตึงเครียด ซีซ่ารู้ดีว่าเจ้าหนี้ทุกคนกำลังจ้องมองเขาตาไม่กระพริบ ศัตรูทางการเมืองเตรียมพร้อมจะขย่ำถ้าเขาพลาด ซีซ่าเดินไปจูบลาแม่ของเขาที่หน้าประตูบ้าน แววตาของเขาไม่ได้มีความลังเล มีแต่ความเด็ดเดี่ยวที่เยือกเย็น เขาพูดประโยคที่กลายเป็นตำนานว่า แม่ครับ วันนี้ถ้าผมไม่กลับมาในฐานะ Pontifex Maximus ผมก็จะไม่กลับมาอีกเลย แปลง่ายๆว่า วันนี้มีแค่สองทางเลือก คือชนะแล้วเป็นใหญ่ หรือแพ้แล้วต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปตายดาบหน้า ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ และผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เราทราบ การลงทุนสร้างแบรนด์ การซื้อใจคนรากหญ้า และการบริหารหนี้สินอย่างชาญฉลาด ส่งผลให้เขาชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย คู่แข่งที่เป็นผู้เฒ่าขาใหญ่ในสภาถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก ซีซ่าคว้าตำแหน่งมาได้ ล้างมลทิน และใช้อำนาจนั้นปูทางไปสู่การเป็นกงสุลและเผด็จการในที่สุด ทีนี้เรามาถอดบทเรียน The So What จากเรื่องราวของหนุ่มเจ้าสำราญ สู่จักรพรรดิไร้มงกุฎคนนี้กันครับ ผมสรุปมาให้ สาม ข้อสำหรับคนทำงานและผู้บริหารในยุคปัจจุบัน ข้อที่ หนึ่ง Value perception is key หรือจงเป็นคนกำหนดราคาตัวเอง เหมือนตอนที่ซีซ่าเรียกค่าไถ่ตัวเอง ห้าสิบ ทาเลนต์ ในโลกธุรกิจและการทำงาน อย่ารอให้ใครมาตีตรามูลค่าของคุณ คุณต้องกล้าที่จะนำเสนอความสามารถ กล้าเรียกเงินเดือนหรือค่าตอบแทนที่สะท้อน value ที่แท้จริง ถ้าคุณประเมินตัวเองต่ำ ตลาดก็จะกดราคาคุณ แต่ถ้าคุณวาง position ตัวเองเป็นพรีเมียม และพิสูจน์ได้ว่าคุณมีของ โลกก็จะยอมจ่าย ข้อที่ สอง Debt as leverage หรือเปลี่ยนหนี้สินและความสัมพันธ์ให้เป็นพันธมิตร อย่ามองว่าการขอความช่วยเหลือหรือการติดหนี้บุญคุณเป็นเรื่องแย่เสมอไป ถ้ามันถูกใช้เพื่อการเติบโต การสร้างพันธมิตรที่ลงเรือลำเดียวกัน ที่ผลประโยชน์ของเขาผูกติดกับความสำเร็จของคุณ จะทำให้คุณมี backing ที่แข็งแกร่ง เหมือนที่ซีซาร์ทำกับแครซัส ทำให้ความสำเร็จของคุณเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนรอบข้าง ข้อที่ สาม Audacity wins หรือความกล้าคืออาวุธ โลกไม่เคยจดจำคนที่ play safe ในสภาวะที่คู่แข่งเคี่ยวลากดิน ความกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะเสี่ยงเดิมพันด้วยความมั่นใจ คือสิ่งที่แยกผู้นำออกจากผู้ตาม ซีซาร์ไม่ได้ชนะเพราะเขาเก่งที่สุดในวันแรก แต่เขาชนะเพราะเขากล้าที่จะประกาศว่าเขาจะยิ่งใหญ่ที่สุด จูเลียส ซีซาร์อาจจะมีจุดจบที่นองเลือด แต่จุดเริ่มต้นของเขาคือ Master Class ของการสร้าง Personal Branding ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ และคุณล่ะครับ วันนี้คุณกำลังเล่นเกมชีวิตแบบ Play Safe หรือกำลังสร้างตำนานในแบบของคุณเอง ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ลึกและเชื่อเฉือนแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่องกุนซือเอาไว้ และผมขอท้าทายคุณผู้ฟังส่งท้าย ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า ในอีกหนึ่งปีข้างหน้า คุณอยากสร้างแบรนด์ของตัวคุณเองให้คนจดจำว่าอะไร ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ